แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้โค้ด SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วย พวกเราเกิบ
หลาม
ในวันนี้เรามาอยู่กันใน map Roblox ที่มีชื่อว่า SharkBite นะทุกคนเบย
โอ้
ยูฮู
โฮ
ซึ่งในวันนี้นะฉลามเราจะมาล่าเผ่าพันธุ์ของนายเหมือนเดิม และฉลามดูนี่สิโอ้โหนี่ตอนนี้เป็นตอนมืดนะทุกคน
ฮะ
ดูดิซากเรือนี่แบบว่าโหเต็มเลย
โอ
สงสัยฉลามจะโหดมากแน่ๆเลยเนี่ย
้ ช่วยไม่ได้อะ ลูกพี่ฉันเองอะ
เอ้ยฉันมีแค่สามเปอร์เซ็นต์นะที่จะเป็นฉลามอะแน่นอนว่าฉันไม่ได้เป็นแน่นอนเปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนี้
ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็คงไม่ได้เป็นหรอก คนดีขนาดนี้จะเป็นได้ยังไงเล่า
เอาแล้วตอนนี้นายไม่เป็นฉลามอ่ะ
<chuckles>
โอ้โหคนนี้เขาได้เป็นฉลามวะฉลามขอเรือดีๆหน่อยนะฉลามเรือโจรสลัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้โฮ เออ
เออเรือเนี่ยอะไร fishing boat เรือตกปลา
เอาเรือเล็ก ๆ วิ่งเร็ว ๆ ไงเออ
ใช่เน้นเร็วไว้ก่อนเน้นหนี
ใช่
<laughs> เตรียมตัวดูกันได้เลยและนี่ก็คือฉลามที่กำลังออกมาเฮ้ยและนี่เป็นญาติของนายหรือเปล่าเนี่ยฉลาม
ไม่ใช่ ฉลามฉันต้องตัวสีฟ้าแจ๋ว ๆ เลย
อ๋อแล้วทำไมตอนนี้มันเงียบๆอ่ะเอ้าเรือนั้นเขายิงเราเขาหาเรื่องเราฉลามไปตามล่ามาดีกว่า
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยมี อา มี มีฉลามถูกยิงอยู่ แต่ไม่รู้ว่าถูกยิงที่ไหนอะ
เออดูดิทำไมเลื่อนรถเยอะจังอะฉลามเนี่ยเฮ้ยใครบางอาจยิงฉลามโคตรโหดเลย เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย อ้าว
ฉลามถูกฆ่าโอ้โหเสียชื่อฉลามหมดเลยเนี่ย
โอ้โฮ นี่ไม่ใช่ญาติฉัน ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันกับฉัน เออ ฉลามอ่อนแอแบบนี้ฉันไม่นับเป็นพวกหรอกนะเออ
โอ้โหนายก็ว่าเกินไป บางทีเขาอาจจะแบบว่าเกิดมาไม่เคยสู้กับใครก็ได้นายอย่าไปว่าเผ่าพันธุ์ตัวเองเลยนะ
ฉันก็ทนไม่ได้อะ ฉันสู้ตั้งแต่ สาม ขวบแล้ว ฉันต่อยพ่อต่อยแม่เลยนะ เออ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นด้วย
ฉลามได้เป็นฉลามทุกคนรอบนี้ <laughs> มีคนเชิญฉันก็ไปด้วยว่ะฉันขอเข้าไปอยู่กับเขาแล้วกันฉันไม่อยากอยู่คนเดียวฉันกลัว
เฮ้ย เรือเป็นเรือยังไงเหรอฮะ?
ฉันไม่บอกนายหรอกฉลามนายไม่ต้องมาถามฉันขับเรือเลยเพื่อนขับไปเลยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนยิงเองนี่คือหลามเป็นหลาม
เฮ้ย
นะครับ
<chuckles>
เอ้ยนั่นไงฉันเจอนายแล้วนายกำลังกระโดดงับใช่ไหมเมื่อกี้
จือ แสดงว่านายอยู่ไม่ไกลจากฉัน
ฉันอยู่ไกลฉันสองทางไกลโอเค อุ้ยกัดตอนหน้าเลยโหดเกิน
เออ ง่ำเฮ้ยโอ้
โอ้โหดูดูไอ้เพื่อนขับเรือเข้าไปหาข้างในหน่อยสิทำไมเพื่อนอยู่ไกลจังเลยเนี่ย
อืม ไม่ไม่ เออ
อ่าในฉลามอยู่นู่นโอ้โหเพื่อนเขาขับหนีมาทุกคน จะไปกลัวทำไมนี่คือเพื่อนเรานี่คือหลามเพื่อนรักของฉันเอง
ชเคย ฉันคือเพื่อนรักของทุกคนน่ะ
ฉลามว่าไม่กัดเราหรอกไปเลย
<chuckles> ใช่ ฉันไม่กัดพวกนายหรอกนะ <chuckles>
โอ้ยเอ้ยเอ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำไม่นะ
ฉันเห็นตีน ฉันไม่รู้ว่าเป็นนายหรือเปล่า แต่ฉันจะไป
อย่านะอย่าทำฉัน
<chuckles> ใครที่ตกน้ำฉลามบอก
อย่าทำฉันอย่าทำฉัน
ฉลามรับแซ่บ
อะไรตอนนี้เพื่อนคือขับเรือหนีไปเลยโอ้โหไม่น่ามาอยู่ด้วยเลย <laughs> เออฉันถูกทิ้งไว้กลางทาง
งำ กินไปแล้ว นายถูกทิ้งเหรอ? นายมันก็แค่เหยื่อเจ้ากบ
ฉลาม
นายมันก็แค่เหยื่อ
ถ้านายเห็นคนว่ายน้ำนายอย่าไปกัดนะฉลาม
โอ้ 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 จะถูกยิง โอ้
เพื่อนขอขึ้นเรือหน่อยนี่อยู่นี่
อ้าวไม่ใช่นายเหรอเนี่ย
อยู่นี่กระโดดโชว์อยู่นี่เอาแล้วคนนี้คือเขาจะลงมาทำไมเนี่ยฮะทำไมไม่เอาเรือมารับ
บินอยู่แถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจอนายแล้ว
งำงำ
นายตัวใหญ่มากเลยฉลาม
งำงำ เออเออฉันกำลังจะตายเออเออ
<laughs> ตายเลยตายเลย ตายไปเลย
มนุษย์นี่มันโหดร้ายจริงๆทำร้ายฉลามไม่มีทางสู้ เพื่อนจะขอฆ่าพวกนายอย่างน้อยก็คนหนึ่งฉันนายอยู่ไหนจะขอจะขอฆ่านายหน่อย
เอ้ย ฉันอยู่ไกลนายมากบอกตรงเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอ้ยจะเจอแล้ว <chuckles> เวลาก่อนเจ้ากบนายได้กลายมาเป็นสารอาหารของฉันเฮ้ยคือว้าจะตาย
นายเจ็บไหมโดน อาร์ พี จี ยิงอะ
เจ็บเจ็บเจ็บมากเลย
เราจะเริ่มทำการล่าฉลามนบัดนาว
ฉันอยากเจอแบบโอ้โหฉลามโหดๆแบบบินมากัดฉันอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห ฉันว่านั่นไม่ใช่ฉลามแล้วมั้งนะถ้าบินน่ะเอ้ยนายยิงมาเลยเดี๋ยวฉันจะขับไปใกล้ๆมัน
เฮ้ย โอ้โหติด เอ้ยเจ้ากบ
เฮ้ย
ไปเร็ว
ไอ้โอ้โห ขับหนีก่อน แหวนฉันคืออดีตเด็กแว้น
เฮ้ย
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงฝนนะไม่ต้องแปลกใจ ฝน
<chuckles> ฝนตก
ฝนมันตกได้เวลาอีกแล้ว
<chuckles> โอ้โห
โอ้อยู่ทั้งวันไม่เคยตก
ฝนบอกรอก่อนรอรอไอ้กบหลามอัดคลิปก่อนเดี๋ยวพวกเราค่อยมา <chuckles>
เออมันอาจจะคุยกันแบบนั้นก็ได้นะฝนนะโอ้โหดูเรือลำนี้
<chuckles> โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเรือลำนี้มันเป็นแบบนี้เอ้ยเอา
อ้าว
เอา
<chuckles>
มา ฝน
เฮ้ย
ยิงมันยิงเลยมันอยู่ในน้ำนี่หรือเปล่า
ฉันว่าใช่นะ
นี่มันอยู่นี่ ยิงโดนบ้างปะวะเนี่ย ทุกคนตอนนี้ฉลามจะตายแล้ว โอ้เสียงฝนดังมากเลย
ใช่เออ
<laughs> เดี๋ยวขอเดี๋ยวจบรอบนี้เนี่ยพักเบรกกันแป๊บหนึ่งก่อนทุกคนให้ฝนหายกันแล้วกันเรียบร้อยฉลามโดนฆ่าแล้ว
เย้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือฝนหายตกแล้วโอ้โหกว่าจะหายตกนี่ก็รอไปสักพักเลยใช่ไหมฉลาม
ใช่
และอย่ามาตกอีกนะฝน อ้าว
อ้าวฉันเป็นฉลามอีกแล้วอ่ะ
ก <laughs> ลับมาก็ได้เป็นฉลามเลย
<chuckles> สามเปอร์เซ็นต์ของฉันนี่นี่ฉันเป็นคนมีบุญหรือว่าฉันมีบาปกันแน่วะเนี่ย
<laughs> นายได้เป็นฉลามแค่สามเปอร์เซ็นต์แต่นายได้เป็นนะ
ใช่
โอ้โหฉันเป็นห้าเปอร์เซ็นต์ฉันยังไม่ได้เป็นเลยแสดงว่านายมีบาปแล้ว
แล้ว ฉันว่าจะเป็นฉลามบาปเยอะแน่เลยฉลามบาปหนา
ฉะนั้นรอบนี้นายห้ามฆ่าคนนะเพื่อเป็นการทำบุญ
อ๋องั้นจะจะฆ่าสัตว์กบอย่างนายก็แล้วกันนะ
โอ้โห ไม่เอานะ
นายไม่อยากมาเล่นในท้องฉันเหรอเจ้ากบ
ไม่เอาไม่อยากไปอยู่ในท้องนายแล้วออกจากตูดนาย
เจ้ย โหด อึ๊บ
เฮ้ยทำไมเลือดนายลดเยอะจังอะเฮ้ย
ฉันถูกปืนเลเซอร์ยิงอ่ะโอ้โหฉันเจอเปิดมาก็เจอมนุษย์ต่างดาวเลย <chuckles>
ทำไมเวลาขับเรือแล้วมันยิงยากจังโอ้โหโอ้โหโอ้โหไกลมากไกลมาก
มีเรือลำหนึ่งกำลังหนีจากฉันฉันจะลองไล่ตามมันดู
<laughs> อย่ามานะ
เรือสีเหลือง
เฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้
ๆเออ งำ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  โอ้ กบนี่มันอร่อยจริง ๆ
และนี่ก็คือฉลามที่กำลังสิงฉลามอยู่ นี่คือร่างจริงกระทืบหัวทีนึงเออแก้แค้น
เจอ
แก้แค้น
เดี๋ยวเดี๋ยว นายทำร้ายฉันอย่างงี้ไม่ได้นะเจ้ากบนะพวกเราก็เป็นเพื่อนกันมานาน
โอ้โหเพื่อนกันมากเมื่อกี้นายกัดฉันแบบไม่มีใยดีเลย
โอ้ยเรือนี่มันอร่อยจริงๆ ถ้าอีกคนหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อะเจ้ากบ
ฮ่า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 นายแพ้แน่ฉลามเออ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 
เฮ้ยฉันไม่รู้อีกคนหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ฉันเงยคอขึ้นมา
นั่นไง เห็นฉลามว่ายน้ำแบบโดดเดี่ยว
เจ้ย
แบบไม่มีใครให้ค่านะ
มาตามซากเรือทุกที่แต่ฉันก็ไม่เจอ
เอ้ยหมดเวลาแล้วโว้ย
เออเออมันไปอยู่ที่ไหนอะเออ
เออมีผู้รอดชีวิตอยู่หนึ่งคนนะฮะ ชื่อว่าฟิลสองสองสองเอ้ยมีคนพิมพ์ว่าโกบเนี่ย
เฮ้ย
กบหลาม ฉลามคนต่อไปคือใคร
คงไม่ใช่จะอ้าวเออ สามสามเปอร์เซ็นต์ของฉัน
ฉลามได้เป็นอีกรอบหนึ่งทุกคนเอ้ยคนนี้เขามีเรือยูนิคอร์นว่ะเฮ้ย
เขาจะเอาเขามาทิ่มหัวฉันหรือเปล่าเนี่ย
เรือนี่สีแสบตามากเป็นเรือที่มองเห็นได้ง่ายในเวลากลางคืนนะฉลามนายจะมากัดพวกเราก็มากัดเลยแต่ฉันจะบอกว่าไม่มีทาง <laughs> ทำไมเรือยูนิคอร์นมันแบบว่าแปลกๆวะ ดูการวิ่งมันดูไม่สมประกอบไงไม่รู้อะ
เรือโคตรเร็วโอ้ยมีแต่คนเอาเรือเล็กมาแล้วมันเร็วมาก
ความรู้สึกก็จะเหมือนว่าแบบไล่จับแมลงวันอะไรประมาณนั้นปะ
เออ
โอ้ยโอ้โห
เออไม่ไหวแล้ว
เห็นเศษซากนี่สไลด์ต่อหน้า
เออ ทุกคนขี่เรือเร็วๆ <chuckles> แล้วฉันก็
ดูเลื่อนนายเนี่ย
มันยิงฉันได้ไงมันยิงฉันได้ไงเออฉันเข้าถ้ำแล้วฉันเข้าถ้ำ
ตายแน่ตายแน่
ไม่เข้าถ้ำก็ไม่ได้เออ
นายกำลังเจอนักล่าสุดโหดเข้าซะแล้วสิเอ้ยเอ้ยตอนเช้าแล้วว่ะเออเริ่มสว่างเอ้ยว้าย
อ้าว อ้าวนี่นายเหรอเนี่ย <chuckles> เอื้ออ้าวฉันตายพอดี
โอ้ยสรุปคือนายแพ้นะ
เจ้าพวกโหดร้าย
นายมันเป็นฉลามที่แบบไม่มีศักดิ์ศรีซะเลยคนรอดอย่างเยอะฝีมือนายไม่ไหวมา
<chuckles> เออ ให้ฉันลองเชิญทุกคนดูเลยนะ
โอ้ดูดิโอ้โหคนอย่างเยอะ
เออนี
โอ้โห
่ โอ้โฮ รับรองเรือจมแน่เปิดมาปุ๊บเรือจมเลยน้ำหนักเกิน
<laughs>
เอื้อ
เอาเอาเอาโอ้โหเดี๋ยวคือมันยิงกันในห้องล็อบบี้แล้วกระเด็นมันกระเด็นสืบต่อเนื่องมาที่ห้องนี้ได้ไงวะเอ้ยโอ้โหฉลามหัวค้อนมา
เฮ้ย ตามหัวค้อน
โดดขึ้นก่อนอะไรวะเนี่ย
ก็นายก็กดโดดขึ้นแล้วก็อา
โอ้ยเอา เดี๋ยว
เฮ้ยฉันไม่น่ารอเลย <laughs>
ยังไม่ทันได้ขึ้นเรือเลยเอ้ย
อ้าว
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เจอโอ้ยเรียบร้อยโดนกินไปแล้วอะไรวะเนี่ย
ตาย ตายกันทั้งลำเลยเจ้ากบนะรอนายทีเดียวเนี่ยตายกันทั้งลำเลย <chuckles>
เอ้ยมันไม่ใช่ความผิดฉันนะ นั่นไงเรือเราโอ้ยจากเรือเท่ๆนี่กลายเป็นขยะไปแล้ว
ฉันสูญสิ้นกำลังใจ ฉันไปแล้ว เออ
ไม่นะนี่คนนี้เขาเป็นฉลามหัวค้อนนี่เหยียบหัวเลยนี่หยามหยามไอ
เฮ้ย เหยียบหัว เหยียบหัวนี่หยามหยาม
ฉลามมาร่วมหยามกันเลยฉลามเอ้ยบังอาจบังอาจ
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย ฉลามฆ่าหมดทุกคนโอ้โหเป็นฉลามที่เก่งจริงๆเลย
โอ้ อะไรเกิดอะไรขึ้น
ผมจะฆ่าพี่ว่ะโอ้โหเดี๋ยวยี่คุณขู่ฆ่าเฮ้ยแน่จริงก็ลองดู
เฮ้ย เฮ้ยนาย
มาเลยตอนนี้มีลูกเรืออยู่ทั้งหมดกี่คนไม่ได้หนึ่งสองสามสี่สี่คนเฮ้ย
เฮ้ย Mosasaurus เออ
โอ้ยสัตว์ในตำนาน
นั่นมันกินเรือแล้ว มันกำลังจะกินเรือ
โอ้ ยิง ขยันยิงแล้วเพื่อน
อืม
ฉลามเนี่ยอย่าเข้าใกล้เกินนะเรือเรามันช้า
เฮ้ย แต่เรือเราคนเยอะไง เราก็ขับไปยิงมันเลย ให้มันตายก่อนที่มันจะกัดเรือเรา
โอ้โห ฉันว่าคนเยอะมันจะอิ่มเร็วมากกว่านะฉลามเนี่ย
โอเค
นู่น เรือด้านหลังโดนกินไปแล้ว มันอยู่ตรงแถบประมาณเอ่อสี่นาฬิกา
ไม่จริง เลี้ยวยากจริง ๆ เลยเรือลำนี้เนี่ย ฮะ
เธอท้ามาก <laughs> นั่นไงนั่นไงนะ
เออโอ้
โน่นโน่นโน่นมันมาทางเราแล้วมาทางเราแล้วฉลามหนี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  หนีมันตรงมาแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิดิมันตรงมาแล้วอ้อ
อย่า
นายขับเรือภาษาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โฮ โดนกิน <chuckles>
โอ้โหโอ้โหโดดชนกระจกแล้วเมื่อกี้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนละกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะกันทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะส่วนใครสนใจปลูกต้นไม้นี่สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกเลยนะผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ที่เพจปอโต้ช็อปเลยนะครับไปแล้วทุกคน โอ้
เออ
โหเดี๋ยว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 ขึ้นจับจองที่นั่ง
เฮ้ย นายเป็นคน อ อ้าว ฉันไม่ได้นั่งแล้วเจ้าของเรือ โอ้โฮ
เรือนี้ดูโหดมากไอ้เฮ้ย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 เอา